ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
อ่ะพี่พศ welcome วันนี้เป็นข้าวต้มหรือพี่พศอะไรครับวันนี้
อืม ใช่ข้าวต้มระดับตำนานเปิดมาแล้ว แปดสิบ ปีนะครับ เป็นข้าวต้มร้านเออข้าวต้มแปลงนามนะฮะ
อ่า อ่า
ถ้าขับไปแถวแถวเกือบจะถึงเยาวราชเลยเยาวราชจะไปทางหัวลำโพงก็จะเห็น
อ่า
นะฮะอยู่ริมถนนเลยใช่ไหมเข้าไป
เออ
ค่ะ
ซอยไปนิดนึง
ค่ะ
พดผ่านขับ
เออ
อยู่หัวมุมหัวมุมปากซอยเลยค่ะ
รถผ่านบ่อย หัวมุมครับผมวันนี้ก็ทำวันละ
อืม
สามสิบถึงสี่สิบ เมนูเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับคุณจินดากับเฮียตี้นะฮะเฮีย
สวัสดีค่
ค่ะ
ตี้ป่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฮียตี้เปล่าครับ
ครับใช่ครับ
เฮียตีค่ะ
เฮีย
โอ้เฮีย
ค่ะ
ครับ
ตี้
ตี
สวัสดีครับ
้
นะฮะจากร้านข้าวต้มแปลงนางซึ่งคนนิยมกินกันมาก
นี่เป็นรุ่นที่สามแล้วใช่ไหม
รุ่นที่ สาม
ใช่ครับ
โอ
แล้วค่ะ
อืมนะฮะเพราะว่าอาหารเขาขึ้นชื่อเป็นข้าวต้มแปลงนามที่ตั้ง
้
คือจริงๆเนี่ยตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะแถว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 ที่ที่ที่ร้านตั้งอยู่อะครับ
ที่ร้านปัจจุบันใช่ไหมคะ
ฮะฮะ
ร้านปัจจุบันอยู่วงเวียน ยี่สิบสอง ถนนไมตรีจิตค่ะ
อืม
ถนนเส้นที่จะออกหัวลำโพงค่ะ
อืม อ๋
ค่ะ
อืมที่แบบเวลาจะไปหัวลำโพงต้องเลี้ยวนี้
อ
ใช่
ไปขึ้นหัวลำโพง
นี่เปิดสมัยรุ่นอากงเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหตั้งนานแล้ว
ก็ประมาณตั้งแต่รุ่นอากงมาถึงนี่ก็จะ เจ็ดสิบ กว่าปีจะ แปดสิบ แล้วค่ะ
อ๋
เหรอฮะเออแล้วร้าน
ค่ะ
อ
นี้มันเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเพราะเห็นไปตอนเย็นๆถึงจะเริ่มเปิดปะ
ใช่ สมัยก่อนน่ะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนอยู่แปลงนาม
ครับ
พอทีนี้ย้ายมาก็เปิด
อืม
สี่โมงเย็นถึงตีสามค่ะ
โอ้โหแล้วนอนตีตีสามมีคนกินเหรอ
อืม
โอ้โฮ ขายดีตี
ม
สาม
ี
อ๋อเหรอ
คนที่เลิกเที่ยวเสร็จไงแล้วหิวไงแล้วก็จุดเด่นของร้านคืออะไรอะครับจุดเด่น
ใช่ๆ ๆ เออ อย่างกาน่าฉ่ายนะคะ Signature เลยค่ะ
นี่
อ๋อ
ดั้งเดิม ดั้งเดิมเลยค่ะ
กานาฉ่ายนี้ทำมาจากอะไร
โอ้โห
ทำมาจากผักดองจากผักดองครับแล้วมา
กาน่าฉ่ายทำ
อ๋อ
เคี่ยว
โอ้โหพี่พศกินกับข้าวเปล่านะร้อนๆนะหรือข้าวต้มนะโคตร
อืม อืม
หอมหอมมากค่ะ
อร่อยเลย โอ
อืม
้
วันวันหนึ่งนี้น้องเออพี่ทำวันละกี่เมนูอ่ะเห็นเยอะเลยไหม
เยอะ
สามสี่สิบเมนูได้เลยครับ
สามสี่สิบเมนู
อื
เหรอคะ
น่ะค่ะ
ครับ
มีอะนอกจากอาหารที่แบบอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มีแบบทำสดเลยใช่ไหม
ม
มีค่ะตามสั่ง
ตามสั่ง
มา
มีค่ะ
อืม
มีด้วยเหรอปลา
มีค่ะ
มี
สลิดทอดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีค่ะ
ข้าวต้มไงข้าวต้มตาม
อ๋
ค่ะ
สั่งไง
ค่ะ
อ
ไส้ทอดเดี๋ยวนี้ไม่ได้เอาไส้ทอดมา
อืม
ไส้ทอดเงี้ย ไส้ตันทอดเงี้ย
แล้วใครเป็นคนทำ
ก็
เฮเฮตี้ทำเหรอ
คือเรา เรา เราต้มแล้วสูตร ใช่ไหม แต่หลังครัวเราก็ให้เขาสูตรไปว่า ต้องทอดเท่าไร
จี
อืม
ประมาณ
น่าแต่
อ
กี่นาที
เออใช่มันถึง
ืม
ทอดรอบแรกเท่าไร
จะอร่อย
รอบ สอง กรอบจะทอดยังไง ต้อง
อ๋
อ่า
บอกเขาอย่างงี้ค่ะ
แล้วอะไรเป็น
อ
signature ของร้านเลยคือเป็นแบบผู้คนไปจะต้องสั่นต้อง
คนต้องกิน
กาน่าฉ่าย
สั่ง กันน่าชาย
นี่
ค่ะ แล้วก็
กะหล่ำปี
ถั่วต้ม
เนี่ยกะหล่ำปีนี่น่ากิน
นี่
ค่ะ
ครับ
อันนี้
มาก
กะหล่ำ
กะหล่ำปี
อันนี้อันนี้อัน
ปลี
ครับ
นี้อันนี้อันนี้
อืม
ค่ะ
อันนี้คนที่ชอบแบบ
แล้ว
เขาเรียกอะไรกะหล่ำปีจับฉ่ายป่ะ
ค่ะ กะหล่ำปลีต้มน้ำแดงค่ะ
ต้ม
ต้มน้ำแดง
มัน มันคล้าย ๆจับฉ่าย แต่ทีนี้ว่าเรา จับฉ่ายมันผักหลากรวม แต่อันนี้เป็นกะหล่ำล้วน
อืม และนี่นี่น่าทานมากปลาช่อนทอดกับผักกาด
ๆปลาช่อน ต้ม ก ผักกาดดอง ปลาช่อนเกี๊ยมฉ่ายค่ะ
ปลาช่อนเกี๊ยมฉ่าย
โอ้โห
ค่ะ
น่ากินมาก
หากินยากเนาะ
ค่ะ
ปลาช่อนเกี๊ยมไข่นี่หากินยากอีนี่ก็หากิน
อืม
อันนั้นโบราณ
ยากพี่พศอันนี้ก็หากินยากอันเนี้ย
ปลาช่อนเกี๊ยมฉ่ายนี่ตั้งแต่โบราณดั้งเดิมที่ร้านเลยค่ะ
อืม
โอ
อืม
มาพ้ร้อม ๆ กับกาน่าฉ่ายค่ะ
โอ้เหรอ
แต่แล้ว วัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ย
ค่ะ
เอามาจากไหนหามาจากจาก
สั่งพิเศษไหม
ตลาด
สั่ง สั่งค่ะ เรา เราต้องสั่ง อย่างปลาช่อนนี่เราต้องสั่งปลาเป็นๆ
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ตัวใหญ่ต้องสั่งปลาคัดพิเศษ ต้องปลาเป็น ๆ ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อืม
อย่างนี้ซื้อกลับบ้านเก็บได้กี่วัน
โอ้ ถ้าซื้อกลับบ้าน
เข้าช่องฟรีซแต่ช่องปกติ
ช่อง ถ้าปลาช่อนต้องเข้าช่องฟรีซ แต่ถ้ากานาไฉนี่นะ
อืม
เพราะเรากวนทุกวันเราไม่ได้ใส่สารกันบูด ถ้าซื้อไปปั๊บวางไว้ข้างนอกเนี่ย อาทิตย์หนึ่ง ถ้าเลยอาทิตย์หนึ่งเข้าตู้เย็นก็ไม่เป็นไขค่ะ
โอ้เหรอ
ค่ะ
โอ้โอ้เห็นบอกเห็นบอกถั่วนี่คือเป็น
อืม
ถั่ว
signature ใช่ไหม
ค่ะ ถั่วต้มขาหมูค่ะ
ถั่วขาหมู
ถั่วเนี้ยเออเอออันเนี้ย
เอออันนี้ก็น่ากินเนี่ยอะไรนะ
รากบัวต้มซี่โครงหมูค่ะ
รากบัวต้มซี่โครงหมู
ค่ะ
นะเยอะแบบเป็นอาหารที่ทานกับข้าวต้ม
โอ้
ค่ะ
แล้วแล้วจริง
นะ
หนำเลียบหมูสับ
แล้วตอนนี้จริงๆนี่ใครเป็นคนใครเป็นคนใครเป็นคนคิดสูตรใครเป็นคนที่คุมสูตรทั้งหมดพี่จินดาเหรอ
เฮียค่ะ
เฮียตี้ก็อ๋อเหรอ
สืบทอดมาเหรอ
ครับ
<chuckles> เฮียเขาเป็นคนคิดสูตร
อ๋อมีสะใภ้
<laughs>
นี่
สะใภ้ป่ะ
สบาย
แฟนเขาค่ะ
เออ
อ๋อ สมัยก่อนเหรอคะ
เออ
สมัยก่อนก็นี่เขาเป็นลูก
นี่ก็สะใภ้ไงเอ
และนี่สะใภ้ค่ะ แต่เฮียก็เป็นคนคิด
เขาสืบเนาะ
อ
สูตร
สืบทอดมาไง
สืบทอดมาเลย
รับ ค่ะรับจากเตี่ยค่ะ
โอ้
อืม
แล้วลูกชายก็หล่อพี่พศลูกชายก็หล่อหลานยิ่งน่ารักหลานโฆษณานั่นไงเอ็นชัวกับพี่ก้องนูโว
อืม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมาอย่างนี้ร้านนี้เวลาจะไปต้องโทรสั่งไหมคะ
คือถ้าแบบว่าลูกค้าเยอะอย่างเงี้ย ลูกค้าจะโทรมาสั่งว่าวันนี้โต๊ะว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงมานะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ค่ะ แล้วที่ร้านก็มี Delivery ไลน์ แมน Grab
อ๋อพี่ด้วย
Robinhood ค่ะ
อืม
โอ้ตายเยอะไปหมดเลยเนาะ
มีช่องทางการติดต่อนะขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะไป
เออ
เอ่อเข้าไปหรือเข้าไป Facebook พิมพ์ว่าข้าวต้มแปลงนามนะฮะสั่งไปทานได้ที่บ้านร้านเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีสาม
โอ
นะครับสี่โมงเย็น้ถึงตีสาม
เปิดสี่โมงเย็นตีสามแสดงว่าตอนกลางวันตอนเช้าตื่นมาก็ต้องรีบทำอาหารเนาะ
อืม อืมใช่อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้คือในกระป๋องเออในกล่อง
อันนี้เห็ดหยองเจค่ะ
อ๋อเห็ดหยองเจ
อันนี้ทาน อันนี้ทานได้ อันนี้ทำทั้งกะปี ทานเจหรือมังสวิรัติได้หมดค่ะ
อ
อืมื นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาแนะนำอีกสามสี่เมนูเพราะว่าที่ร้านนี่มีแต่เมนูเด็ดๆนะฮะใครที่ชอบทานข้าวต้มทานอะไรอย่างเงี้ยไปได้เลยนะแถวแถวแปลงนามทางไปหัวลำโพงนะฮะใกล้ๆวงเวียนยี่สิบสองนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวามานะครับอยู่แถวๆนั้นเพราะว่าร้านจะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีสาม
ม ใช่แล้วก็ชิมด้วย ใช่ เออ ส่วนหาใน Google เจอไหมเจอ
เจอค่ะ
เจอ
เจอมีสาขาเดียวเนาะ
นะ
แต่มีตามห้างก็มีเป็นฟู้ดคอร์ท
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้เหรอ
<chuckles> มี มีค่ะ
อุ้ยรวยไหมเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมอ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกันดีกว่าว่าอาหารจากเอ่อข้าวต้มแปลงนามอร่อยอย่างที่เราพูดไปไหมเดี๋ยวมาชิมกันเบรกหน้าครับ
ข้าวต้มแปลงนาม อ่ะค่ะ ก้องซด
พชร์มู
ได้อ่ะกลับมาแล้วค่ะ
อืม
ไม่อะไรต่อนะอันนี้อันนี้พูดมาอันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรคะ
น้ำเลียบหมูสับครับ
ตอนนี้อยู่ข้าวต้มแปลงนามนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ร้านย้ายไปอยู่ตรงไหนนะวงเวียนยี่สิบสองเหรอ
อืม
ถนนไมตรีจิตค่ะ ถนนเส้นที่จะออกหัวลำโพงค่ะ
เออ อ่า
ค่ะ
อยู่แถวนั้นนะคะไปได้เลยนะคะเปิดเปิดสี่โมงถึงตีสาม
ค่ะ สี่โมงเย็นถึงตีสามค่ะ
นะครับมีอาหารตามสั่งปลาสลิดทอดไข่เจียว ผัดไอไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพรา
มีหมดทุกอย่าง ใช่ค่ะไส้
ไส้ทอด
อืม
ทอดเงี้ย
ไส้ตัน
ไส้ตัน
เออ
นะ
ทอด
ม
อืมี
ยำแมงกะพรุนน้ำมันงา มีเยอะ
โอ้โห
นั่นแล้วใบแดงพี่ก้องใบเขียวๆนั่นน่ะ
นี่เออนี่อะไรอันนี้
ใบปอ
อันนี้ใบปอค่ะ
ใบปอกินกับข้าวต้มเหมือนกัน
ข้าวต้มข้าวสวยได้เลยค่ะ
ข้าวต้ม อืมอันนี้อันนี้หน่อไม้
เออ เออนั่นน่ะ
อันนี้หน่อไม้พะโล้ค่ะ
จีน
เป็นหน่อไม้เหม่งซุ่ง
หน่อไม้จีนป่ะ
ค่ะ หน่อไม้จีนค่ะเหม่งซุ่งค่ะ
น่าทานมาก
หน่อไม้เหม่งซุ่งคืออะไรคะ
เป็นหน่อไม้จีน
ชื่อเรียกของเขาครับ
หน่อไม้จีนไง
เขาเรียกว่าเหม่งซุ่งคนจีนค่ะเหม่งซุ่ง
อืมเหม่งซุ่งเหรอ
เออแล้วนี้เมนูเด็ดหอยอะไร
อ่ะ
หอย
นะ
หอยกระพงครับ
กระพงค่ะผัดต้น
อ๋อ
ผัดต้นหอม
หอมค่ะ
โอ้โหนี่หากินยากนะ
อืม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก็ลองกินกาน่าฉ่ายก่อนดีกว่า
หอยกระพงที่มันตัวเล็กมากเลยนะ
มาละ เออนั่งแกะ
ค่ะ
แล้วนี่กี่ตัวเนี่ยถึงจะได้เนี่ย
ก็ปวดหัวแล้ว
โอ้เขาไม่ ไม่ ไม่ได้นั่งแกะหรอกค่ะ เพราะถ้า
ก็ต้มเอาใช้ต้มครับ
เขามาเป็นเปลือกเราก็ต้ม
ต้มแล้วก็หลุดใช่ไหม
ต้มน้ำเกลือแล้วเขา
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
แล้วเขาจะหลุดเปลือกเขาก็จะขึ้นลอยขึ้นมาแล้วเราก็ช้อน
โอ้
ช้อน
วันนี้
ช้อนเปลือกทิ้ง
วันวันนี้ก็มีขายอยู่เดี๋ยวลองกินดูเลยอันนี้แกงหน้าฉ่ายก่อนนะพี่พศ
ค่ะ ค่ะ
พศจะลองกินอะไรไหมคะอย่าพึ่งเนาะ
กินเลยพี่ก้อง
อืม อ่ะนี่ อืม
ถูกปากเลยครับ
อืม
อืม
อร่อย อืมอร่อยมาก
หอมหอม
ดีหอม
เนี่ยกินเนี่ยพี่ก้องหอย
หอยกระพง
หอยกระพง
หอยกระพงเดี๋ยวกินนี่ก่อนนะหนำเลียบไปไหมพี่พศ
อืม
อ่ะเปิดร้านกี่โมงโปรโมชั่นหน่อยมีมีอะไรไหมมีจุดเด่นจุดเด่นของร้านจุดเด่น
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อืม
ที่ร้านเปิด สี่โมงเย็นถึงตีสามค่ะ
อืม
อืม
อยู่แถวไหน
อยู่วงเวียนยี่สิบสอง ถนนไมตรีจิต ถนนเส้นที่จะออกหัวลำโพงค่ะ
ฮะ
หมายเลขโทรศัพท์
มาจากวงเวียนยี่สิบสอง
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์บอกเลย
ศูนย์สอง สองสองหก สองแปดสี่สอง
อืมเปิดทุกวัน
อ่า
เปิดทุกวันค่ะ
ถึงตีสามนะไม่มีวันปิดเลย
ค่ะ ไม่มี ไม่ ไม่ปิดค่ะ
อืม
แปลกมากเลยหนำเลียบหมูสับเขาแบบที่อื่นเขาจะดำๆเนาะของพี่ไม่ดำเนาะ
เพราะว่าเราใช้หมูอย่างดี
ไม่ไม่ไม่เราสามารถโทรจองโต๊ะได้นะที่
อืม
ค่ะ
เบอร์เนี้ยเบอร์
เบอร์อะไรฮะ
เอ่อศูนย์สองสองหก
ที่ ศูนย์สองสองสองหก
สอง
สองแปดสี่สองค่ะ
ตามไม่ดีแล้วว่า
ที่ร้านเดี๋ยวนี้วัยรุ่นทานเยอะ
หนูลองกินนี่ใช่ไหม
กานาชัยอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยอะไร
วัยรุ่นทานกันเยอะเลยค่ะ
อย่ามากินเลยพี่ก็ วัยรุ่นไปกินเยอะคนรุ่นใหม่ไปกินเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เจเจน Z เจน
แต่
ซี ไปกินกันเยอะ
เยอะไหม
เจน Y
ค่ะ
นี่อันนี้อันนี้คือ
ปลาช่อนเกี๊ยมฉ่ายค่ะ
คุณดูปลาช่อนตัวใหญ่อย่างนี้พี่พศ
พุงปลาช่อนนี่พุงปลาช่อนอืม
พุงปลาช่อน
เดี๋ยวไหมอันนี้ปลาช่อนเกี๊ยวมันใส่เดี๋ยวลองกินสิ
ค่ะ
อืมน่าจะเลิศนะเนี่ย
ถ้าได้ข้าวต้มนะกินกับข้าวต้มอร่อย
ร้อนๆเลยพศนะ
แต่กินกับข้าวสวยก็ได้นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
อืม
อร่อย อืม
ถั่วขาหมูอ่ะพี่ก้องไม่ชิมเหรอ
ถั่ว ถั่วนุ่ม
ไม่เคย
ถั่ว
เลยค่ะ
กินเลยมั้ย
ลิสงว่าขาหมูลิสง
ค่ะ
ใช่ครับ
นี่หรอ
ค่ะ อันนี้ก็
ไม่เคยไม่เคยกินอันเนี้ย
ก็สูตรโบราณแต้จิ๋วถั่วนิ่มมากเลยพี่ต้อง พี่ก้อง
นี่ครั้งแรกไม่เคยกินเลยนะเนี่ย อืม นี่แบบโบราณแบบเจ้าจิ๋วเหรอ
โบราณแต้จิ๋วค่ะ
นอกจากอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วเราสามารถสั่งได้อีกนะไข่เจียวหมูสับผัดผักบุ้งผัดกระเฉดผัก
ค่ะ
อะไร
ไส้
ไข่เจียวใช้โป
อย่างเงี้ย
ทอด
ใช่ไหม
มีปลาใบขนุนขายไหม
ใช้ไส้ มีปลาอินทรีมีปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว แล้วก็มีปลาน้ำดอกไม้ค่ะ
อืม ปลาปลาใบขนุนฉันก็ชอบกินนะทอดกรอบอ่ะ
ค่ะ ทอดกรอบค่ะ
อื
อืมแต่ปลาอินเซียก็เลิศเอ้ยอินทรี
ม
ค่ะ
นะยำไข่เค็มมีหมดนะ
อินทรีเนื้อยำไข่เค็มมีค่ะ
มีครับ
ใครที่ชอบทานข้าวต้มรอบดึกไปเลยนะฮะเป็นข้าวต้มชื่อดังกว่าแปดสิบปีแล้วข้าวต้มแปลงนาม
ไส้ทอด ไส้ตันทอดเงี้ยค่ะ
ที่ร้านนี้อาหารราคาจับต้องได้ไหม
จับต้องได้ค่ะ อาหารเริ่มต้นจาก หกสิบบาทค่ะ
ไม่แพงข้าวต้มมันราคานี้อยู่
ค่ะ ไม่แพงค่ะ
อืม
แล้ว
ข้าวต้มข้าวสวยถ้วยละสิบบาทค่ะ
อืม
แต่กินบางร้านแพงมากเลยพี่พศ
มีเป็ดไหมที่ร้านมีเป็ดไหม
มีเป็ดพะโล้ค่ะ
เป็ดพะโล้ไส้ทอด
ค่ะ
นะเมนูแนะนำไส้หมูทอดนะ
อืม
ค่ะ ไส้ทอดค่ะ
อร่อยมาก
มีไส้ตัน มีไส้หมู
ปลาสลิด
ถ้ากล้อง
มีหอยเชลล์ด้วยครับ
ร้อน
ถ้ากล้องพี่พศไปอ่ะต้องกินอะไรต้องสั่งอะไร
โอ้ ถ้า ถ้าพี่ก้องพี่พศไป จะทานเผ็ดก็มีนะคะ อย่างหอยเชลล์ผัดฉ่าเอ็นหอยผัดคั่ว
เอ็นหอย
แล้วก็มีหมูกรอบคั่วพริกเกลือหอย
ๆหอยลายผัดพริกเผา
หมูกรอบคั่วพริกเกลือ เต้าหู้คั่วพริกเกลือ
อืม
มีเยอะเลยค่ะ เมนูมีเป็นร้อยเลยค่ะ
อื
<chuckles>
ม
ใช่ร้านข้าวต้มเขาเมนูเยอะพี่ก้องแต่วันนี้เขาเอามาแบบที่แบบ signature
นี่เอามายัง ยังนิดนิด
นิดเดียว
เอาเอาตัวเด่นตัวเด่นค่ะแต่แต่
signature ของร้านเขา
อืม
ก็เยอะมากเมนู
อืมแล้วออกงานด้วยนี่เห็นไปออกงานพี่ก้องใช่ไหม
ค่ะ ออกงานพี่ก้องค่ะ วันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า ค่ะ
งานอะไรนะลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรค่ะ
ที่เวสเกตเซ็นทรัลเวสเกต
อืมเวสเกตเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี้ย
อืม
อืม
อร่อยนะเนี่ย
อืม
บอกว่า คุมคุณภาพเองหมดเลยอืม
ค่ะ เฮีย อย่างกะนาชัยนี่เราก็ต้องมีสูตรของเรา
อืมอืม
ว่ากะนาชัยร้อยโลเราต้องใส่อะไรอะไรตามสูตรน่ะ ค่ะ
อืมแล้วเก็บได้ด้วยนะเนี่ยกินข้าวต้มตอนเช้านะ
ค่ะ
หอยต้นหอมโอ้ยหอยอะไรนะ
ถ้าถ้า หอยหอยกระพงผัดต้นหอมค่ะ
หอยกระพงผัดต้นหอมก็น่ากินพอดีเมื่อเช้าไป
อืม
ก๋วยเตี๋ยวมาอ่ะต้องขอยืนยันว่าข้าวต้มร้านแปลงนามนี่อร่อยจนต้องกราบเลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาป้าย
มอบ
ค่ะ
ไปมอบป้ายให้
เลย
ค่ะค่ะ
เลยยังไงก็ว่างๆก็ไปเปิดสี่โมงเย็นถึงตีสามนะครับไม่ว่างได้หรือไม่ว่างได้หิวข้าวก็ไปเลยนะทุกวันนะฮะตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีสามแต่แถวแปลงนามหรือว่าถนนจากวงเวียนยี่สิบสองที่จะกำลังจะเลี้ยวไปหัวลำโพงต้องผ่านอยู่หัวมุมเลยฮะ
พี่พศประกาศบางอร่อยมาก
มองเข้าไปเห็นปุ๊บเลย
อืม
เปิดไปนั่นก็ได้พิมพ์ก็ได้ข้าวต้มแปลงนามในโทรศัพท์ปุ๊บแล้วก็กดแล้วก็ไปตาม
กินเลย
ค่ะค่ะ
ตามแผนที่นะฮะ
ค่ะ
อ่ะเบอร์โทรอีกทีหนึ่งศูนย์ สอง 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 หก สอง แปด สี่ สองนะครับยังไงก็อย่าลืมไปกินกันใครที่ขาข้าวต้มนี่สายข้าวต้มไม่ควรพลาดข้าวต้มแปลงนามเพราะว่าขายมาแปดสิบปีอร่อยมากอ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามากินกุนเชียงกันดีกว่ากุนเชียงนะฮะเบรกสักครู่ครับ
อร่อยมาก
ก้องซด
พชร์มู